รวมภาพบ่าวหมีแล้วก็สิมาให้เบิ่งการเปลี่ยนแปลงของบ่าวหมีพี่น้อง อันนี้ใส่บาตรมื้อนั้น อันนี้สิเป็นภาพแรกพี่น้องที่ออกเดทนำกันพี่น้อง แล้วก็ไปกินข้าวข้างทาง จอดรถนำกัน ถ่ายรูปออกรถใหม่นี่ปีสองพันยี่สิบ มึงจะฆ่ากูเหรอ ทำไม หืม ไปเลี้ยงควายพี่น้อง อันนี้นั่งเฝ้าอีพ่อ อีพ่อป่วยตอนน่ะ แล้วก็ไปในเมืองกัน ภาพนี้บ่ได้โพสต์ในเฟซนะภาพนี้ อยู่ไร่นา นาบ่าวหมี ไร่นาเฮาอันนี้ กำลังสิตกกล้ากัน อยู่เรือน เรือนไม้เฮา คอนโดเฮาเด้ ยามมื้อแลงอยู่ทุ่งนา ไปแบกเอางัวน้อยเป็นตาหัวอีหลี ไปหางัว ด้านหลังก็สิเป็นคอนโดเฮาเนาะ ไปเบิ่งบ้าน กีฬา อันนี้ลงใส่บาตรพี่น้อง มันไถนาพี่น้องเอ้ย หัวควันจะเจ็บใส่ภาพ มันอุ้มท้องพี่น้อง มันบอกว่าลูกของมึงอยู่ในท้องกูนี่มันว่า อันนี้ตอนนางฉีดวัคซีนมานางอยากตายแฮง อันนี้ช่วงโควิดพี่น้องไปตามมัน ไปเล่นนำมัน เดี๋ยวอันนี้ช่วงโควิดไปหับมันมา น้องมินนี่ ตอนนั้นปลูกผักยังบ่ทันมีคอกงัวเลย สายตา มึงจะกัดหูกูเหรอ ฝนตกแฮงพี่น้องน้ำจนเต็มไหนาเลย มักถั่วมันมันมักปลูกมักถั่วนะ คุมื้อนี้มันเฮาบ่ปลูกซ้ำอีนาวมึง เสื้อหนังโป๊บ่นั่นน่ะ เด้นี่ การเปลี่ยนแปลงของมัน การเปลี่ยนแปลงเริ่มจากนี่ สแต็กพี่น้อง สแต็กแต่ข้าวปุ้นไปแย่ไข่มดแดงอันนี้ แล้วก็ป้อนกันหวานเยิ้มเชียว มองตากันหวานเยิ้ม มองตาอีกละ มันบ่ได้มีพุงเลยพี่น้องแต่กี้นะ นอนถ่ายรูปนำกัน อ่ะ มีแต่กินกับกิน สิบ่ให้มันอ้วนได้จั่งใดเนาะท่านผู้ชม หากะตื่นนอนหน้ายังบ่ทันล้างเลยเลยนะ ลงใส่บาตร ลงวัด มาซุกคอกูทำไมล่ะเนี่ย หึ อุ้ย ดากออกอีเน่ามึง ผักสะเดาพี่น้อง <laughs> อืม จุดเปลี่ยนของมันมันเกิดจากนี้ เค้ก ซื้อเค้กวันเกิดให้เฮา มักเล่น ไปซื้อของบริจาค สวนผักของนาง อันนี้เป็นงานผูกแขนลูกชายเจ๊ดำ ลงใส่บาตร อันนี้เป็นเงินบริจาคเข้าวัด เจ็ดหมื่นกว่าบาทนี่แหละ หัวขวัญก็จะเจ็บใส่ไปหางัว นางอำมาลาเพิ่นถือเลข มาดูหุ่นมันตะกี้นะพี่น้อง ผอมๆ เมาแห้ง อันนี้งานบุญบ้าน อันนี้อยู่เฮือน อยู่คอนโดเฮา พี่น้อง อันนี้มันไหายพี่น้องเอ้ย น้ำตามันซึมมันไปเที่ยวสวรรค์แล้วมันบ่ส่วนเฮา ป้อนลูกชิ้นกัน ไปใส่วะ ไปแย่ไข่มดแดง แล้วก็เก็บผัก ดอกแค อยู่สระหนอง พี่น้องภาพนี้บ่เคยลงใจพี่น้อง มือนมมันนะ อยู่คอนโด นมมันพี่น้อง มันยังบ่ทันมีพุงในตอนนี้ ตอนนี้ไปหลักหมักถั่วได้รถเขาจอดอยู่ หลักหมักถั่วอยู่บ้านโนนห้าง อันนี้ก็อยู่บ้านโนนห้าง อยู่ห้วย อยู่ครัวบ้าน ครัวห้วยโมงนี่ล่ะ มันขาดเด้ปีก่อน โหลดลงขี้ตม เป็นตาหัวขนาดนั้น ไปรับของ โอ้ย กางเกงสีเขียวในตำนาน เลิศเลอเปอร์เซอร์ ลงจากโหลดพุ่นนะ โหลดก็เปื้อนเปื้อน สวนผักนาง นางบงผัก สแตะกล้วย แล้วมัน ตักน้ำสางพี่น้องจ้า มึงดูพุงมัน สังเกตพุงมัน กูไม่ไหวจะเคลียร์ นี่ยังไม่ทันมีพุง อันนี้ไปทะเลกัน หาดนางรำจ้า หาดนางรำ อยุธยาบาท ไปเที่ยวอยุธยากัน บ่ได้มีพุงนะฮะ มันยังไม่ทันมีพุง อืม ตามหาคำแก้วบาดนี่พี่น้อง เขาพนมรุ้ง อยากไปอีกเด้เนาะ เขาพนมรุ้ง นี่เขาวิจารณ์เขาด่าเฮาว่าเฮาใส่เกิบอันบ่ถูกกาลเทศะ ก็ปล่อยให้จักสิว่าแนวใดได้ พระธาตุพนม เที่ยวพระธาตุพนมพี่น้องจ๋า กางเกงตัวนี้ข่อยหายไปไสวะ จักหายไปไสเลย ไปหางัว ซบไหล่มุ้งมิ้ง ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ยตอนนั้น ดอกคูณงามเนาะ เขามากวาดเฮือน คอนโด ดูหุ่นมันสิทุกคน ดูหุ่นมัน ดู มันผอมมากเลยนะเธอ ตอนมาอยู่นำกันใหม่ๆ ปราสาทหินวัดภูจำปาสักพี่น้อง แขวงจำปาสัก เมาน้ำเก๊กฮวย ไม่ไหวจริงๆ นะหุ่นมัน ยังผอมๆ ไปใส่กันไปนำกัน โตติดกัน ตากอากาศบางปูพี่น้องจ้า นกนางนวลเยอะแยะมากมาย เสาชิงช้า การแต่งตัวเที่ยวกรุงเทพของเรานะ อิมโพเรียมสำโรง อันนี้ขึ้นไปนั่งเมื่อยเลาะ เขาชีจันทร์พี่น้อง เขาชีจันทร์ ไปเที่ยวเขาชีจันทร์ ไร่องุ่นเอสเวอเรสต์ นี่ อุ้ย ว่า ว่าผิดขออภัยเด้อพี่น้อง จักแม่นหรือบ่ ลืมไป ไร่องุ่นอยู่ข้างๆเขาชีจันทร์นั่นล่ะ นี่ นี่แน่ สวย งามเนาะดอกไม้เนาะ คือมาแต่เกี่ยวข้าวหรือดำนานี่แหละ ดำนาหรือเกี่ยวข้าววะ จำบ่ได้ อยู่แก่งคันสูง อันนี้ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็ไปพระธาตุโพนนำกัน ดูหุ่นมันสิทุกคน ดูหุ่นมัน ดู น้ำของพี่น้องใสใส ไปหาขุดกบ อันนี้เมื่อยแห้งนั่งพักผ่อน ทะเลลาวทุกคน อยู่น้ำของพี่น้อง ดูสิ ดู ดูหุ่นมันสิ ทุกวันนี้ดูไม่ได้เลย ดูสิ ฉันก็ไม่มีพุงด้วยนะ ตอนนั้นนะ ดู แล้วก็ นี่ไง มันลากข้อยลงน้ำพี่น้อง มันลากข้อยลงไปกินอยู่ในน้ำ นำก็ไปลากหมากหุ่ง เอ้ย บ่แม่น ไปถ่ายรูปซื่อๆพี่น้อง ก็นอนเล่นกัน อยู่ในเดนเฮียน อันนี้อยู่บ้านซาบูไซ อันนี้นะ ไปกับอีพ่อแหน่ตอนนั้น อันนี้อยู่ห้วย อันนี้ ไปหาขุดกบมา อันนี้อยู่เถียงนา ภาพแรกพี่น้องเอ้ยที่ถ่ายรูปนำกันเด้นี่ เจอกัน ครั้งแรก ครั้งแรกเลยนี่ <coughs> ไปปากซองไปซื้อของมาบริจาคนำกัน นี่นี่ มนต์รักน้ำข้าวปุ้นก็ยังว่าเด้นี่ตอนไป เฮ็ดหยอกมันซื่อๆดอก ยังบ่ทันคิดอิหยังกับมัน ดูสิ นี่ไง เนี่ย อีจอย อีไวรัสหัวใจ หุ่นกำลังพอดีพอดีเนาะ ไปเบิ่งงานแข่งเรือชานุมานพี่น้องอันนี้ เด้ โอ้ย พร้อมแล้ว พร้อมพร้อมดูสิ งานลอยกระทงพี่น้อง พร้อม ก็ไปต่อพี่น้องจ้า เกี่ยวข้าวพี่น้องบาดนี้ มาเกี่ยวข้าว ยังบ่ทันมาอยู่นำใด มันมาเกี่ยวข้าวซอย ดูสิ ดูความผอมของมัน ดู เบิดพี่น้องจ๋า นอนในกองในอันไหนา